เอาดีเอาดีไม่เล่นนะจังหวะเนี้ยถ้าไม่พอนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะ ไม่เล่นนะเอาดี skin นี้ชักหัวมันก่อนไว้ฉี่ลูก เอาดีแล้วหนูมาทำอะไรตอนนี้อะลูก กลัวไปแลกอะไรก่อนหน้านี้หรือเปล่าวะ ก็เติมทุกเดือนนะแต่กลัวไปแลกอะไรวะเอาดีถึงอยู่แหละถึงอยู่แหละถึงหน้ายังไงก็ถึงไหวชิวไหวล้น เอาดี ไม่เล่นไม่เล่นเอาดี กูเอาไปแลกอะไรมา มีครบทุก skin เลยเสียด จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็มฉีกบ่มีบ่แง้มหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ จนมาพอจังๆเจ็บปานถึกตีนทั้งอุกอังบันผีบ้า
เดี๋ยวไอ้ชายมึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่านี่คลิปอ้อยนะ
Skin FMVP เลยนะเว้ย
เฮ้ยมันมีให้ซื้อหินอุกกาบาตปะวะมีปะวะก้อนละพันกูก็จะซื้อ5,000กูก็จะเอาขาด 5ก้อนมันมีไหมเหรอมันไม่มีเลยเหรอ
FMVP เพื่อน เพื่อน อ้อย อ้อย FMVP อ้อย FMVP เพื่อน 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 อ้อย FMVP
กูดูทรงแล้วคลิปนี้น่าจะเป็นกูกับมึงที่ต้องมาแบกอะ
ครับก็กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วคุณก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะครับ แล้วสิ่งที่เราจะทำกันวันนี้นะครับก็คือการเล่นอ้อย skin FMPT CPORN นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
กูว่าอาการหนัก
มีใครให้ยืม skin เล่นได้ปะวะ
และสำหรับใครต้องการจะเติมเกมนะครับเติมไปเถอะเนี่ยเพจพ่อมดก็เรียกว่าเพจ เติมไปสุดท้ายก็ยังไม่มี skin ฉีอยู่ดี เป็น main ฉีบ้าแหละ skin ไม่ครบ
เฮ้ยมึงเติมทุกเดือนมึงดันเอาไปแลก skin อื่นไงมึงไม่รู้ว่าฉีมันจะมารูปแบบนี้
แล้วถ้าเป็นเพจเติมเกมที่เจ๋งจริงมันต้องเติมได้ทุกอย่างสิวะไอ้ผลึกบ้านั่นมันก็ต้องเติมได้สิวะ
มึงเจ้าอะไรมากวะขนาดคนจ้างเราได้แค่เติมเกมเติมเต็มใจเขาไม่ได้อะ
จริงดิดูจากจังหวะที่มันไม่น่าจะพากได้เอาเป็นว่าเรามาพากเองกันดีกว่าจังหวะที่ฟลอเรนติโนเดินผ่านทางมาไอ้วัดกะปิไปทางไหนไอ้โชคดีที่มีป้ายไหลบอกทางว่าเปิด GPS ดูเอาเลยไอ้
ฟอเล่นบอกขอบใจมากน้องบ่าวเว้ย
เห็นพ่อหนุ่มเทสดีเอเลนดอร์ยืนแอคอยู่ตรงกลางเลยเข้าไปถามทางบอกไอ้สนใจเข้าหน่วยสำรวจไหมไอ้เรียบร้อยนอนแห้งเลยบอกเจอกับไททันกูเจอเมียที่บ้านดีกว่า
งั้นกูขอเลือกตรงข้ามกูขอเจอไททันดีกว่าเมียที่บ้าน
เมียดุ
ไม่มีเมีย ก็เลยกะจะไปสอยเอาไททันนี่แหละ
ต้องรออีก5 เดือนเลยเหรอกว่าจะได้ skin ฉี
ไอ้นี่ก็ไม่เลิกเฮ้ย
เห็นแหวนเลือดน้อยๆมิกระสายแห่งบ้านหนองจอกบอกโอ๊ยแบบนี้สวยหรูชวนมากินหนูสักหน่อยสุดท้ายโดนกินซะเอง bye bye มิกระสายแห่งบ้านหนองจอก
5 เดือน5 เดือน กันยา ตุลาพฤศจิกาธันวา สิงหากันยา ฮะ
ฮะ
ท่านว่าเสร็จแล้วอะไรต่อนะ
เห็นตัวบางๆเลือดน้อยๆแล้วน้ำลายมันสอมีกระสายแห่งหน่วยบักเขียบตัดสินใจในการตายเป็นตายครั้งนี้ขอได้สักคิวเรียบร้อยตายสมพรปากมันนะ
สมพรปากมึงแหละมือเป็นคนภาค
อยากพากฉี skin ใหม่จังเลยรอตั้ง5 เดือน
กูมันไม่ไปบอกกับเม็ดบัว ไม่บอกกับพอดีเม็ดส้มด้วยอ่ะกูจะไปเอาเม็ดออก
มาเลยเดี๋ยวกูพาให้
ฮะเม็ดอะไรวะน่ะ
จังหวะนี้ฟลอเรนติโนบอกกูก็ต้องเกิดสุดท้ายโดนอ้อยหอนไปเปิด <laughs> อ้อยหอนไปเปิดอ้อยโหนไปเปิด อ้อยหอนไปเปิด
โหนไม่ใช่หอนหอนนั่นมันของหมา
อยากได้ skin ฉี บู
หรืออาจจะหมายถึงเจ้าของช่อง
นาตยายืนฉีดแบบหน้าด้านเกินอ้อยบอกจังหวะนี้หนูทนไม่ได้ครับพี่อ้อมหลังไปใส่หนึ่ง step ปุ๊บหาจังหวะโหนออกมาแล้วก็กลับเข้าไปทำไมวะนะเฮ้ย เรียบร้อยตามภาพ
มันไม่เล่นตามบทวะพี่
บทชีวิตฉันให้เธอ ก็แต่วันนี้หัวใจเธอให้เขา คำว่ารักคำว่าเรา มันเป็นเพียงละคร แค่ตอนอยู่กับฉัน
อันนั้นมันหมดชีวิตไม่ใช่บทชีวิต
จังหวะมันจะแถมันก็แถได้แหละ
ได้ Dark Slayer กำลังตัดสินใจว่ากำลังจะกลับไปกันบ้านเห็นเวเลสอยู่ในพุ่มเลือดเหลือไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทำการตัดสินใจเปิดเข้าไปในพุ่มใส่ combo หนึ่งแล้วก็ปล่อยมันไปให้เด็กมันโต
พี่ชายน้องชายขอถามหน่อยพี่ทำไปทำอะไรเนี่ย
เขาเรียกว่าคำนวณ damage ผิดพลาด
คำนวณลูกแก้วผิดพลาดผนึกอุกกาบาตผิดพลาด ไม่นึกว่าฉีจะมาก็เลยเอาไปแลกไอ้ตีเจียงเป้าหยุงเย่ไป <laughs> กูจะไปเล่นโวขาดอีกเลย
พวกขาดบอกกูทำอะไรผิดหรือเสด็จพี่
การเล่น assassin เราต้องล้วง mage ล้วง carry ฝ่ายตรงข้ามแต่ถ้าล้วงพลาดก็หาทางตายเนียนๆโดยที่ไม่ให้เพื่อนร่วมทีมด่า
จะเนียนไงว่าจังหวะเนี้ย
โอ้จังหวะนี้เพื่อนไม่เข้าเลยเพื่อนไม่ตามทำอะไรกันอยู่ทีมเขาเข้ากันลืมทีมเราไม่ตามเลยจบแล้ว GG easy
คนอื่นในเพจในนั่นในนี่เขาโชว์กันว่าแลก skin ฉีมาแบบลูกแก้วผนึกอุกกาบาตเหมาเหมากูมานั่งเหงากับหมา2 ตัว
บ้านเราเลี้ยงหมาด้วยเหรอ
ไม่นะ
ขณะนี้บ้านเราแตกสองทางแต่เราก็ยังมีกำลังใจในการต่อสู้อยู่
ดังคมมีดกรีดกลางใจ แช่เกลือไว้ ตายฉันเป็น ไม่นึกว่าจะเลือดเย็นสร้างความปวดร้าวขนาดนี้
หรืออาจจะไม่มีกำลังใจในการเล่นแล้วก็ได้
ตัดใจเถอะเพี้ยนขายใจแลกไปมันก็ไม่ได้กลับมาหรอกเพี้ยน
มาเดี๋ยวผมลองพากดูเฮ้ยนาตยาเฮ้ยน้ำนาตยาฉีดน้ำมันล้อเลียนว่าคุณน้ำตาไหล
ไม่นาตยานั่นเป็นอันติของมันมันไม่ได้ล้อเลียนว่าน้ำตาไหล เจอนาตยาขาวหน้ามึงเก็บก่อนให้มันอันตีนะ
โอเครับทราบ
โอ้ไม่นะนั่นฟลอเรนติโนเขากำลังล้อเลียนผมเขาลำแบบมีความสุขล้อเลียนผมที่กำลังมีความสุข
เก็บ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 
เก็บแล้วลูกพี่
ไม่กูหมายถึงเก็บไอเดียไปทิ้งไกลๆเลยฟลอเรนติโนช่างหัวมัน
ใจร้ายว่ะไม่รู้จักคนเสียใจหรือไง
เสียใจได้แต่ก็ยังกินข้าวแซ่บ
เดี๋ยวนะอ้อย skin นี้มันสีโทนเดียวกันกับฉี่เลยนี่นะ
ตายเลยตายตายตาย
ตี นั่นแหละตีกู
พอเห็นฟอร์เรนก็เริ่มมีกำลังใจขึ้นมาในการสู้ชีวิตเพิ่มขึ้นแล้วล่ะ
กูก็เหมือนกันจังหวะนี้กอนสเลเยอร์เกิดแต่เดินเอาเก็บมันก่อนนะแต่ยายมันฉีดยายมันฉีด
มันล้อเลียนกู มันฉีดเป็นทางน้ำเลยมันล้อเลียนกูมันบอกกูขี้แย่ไปสู้ชีวิตแค่ skin เดียวแต่เป็นกูเสียใจ อย่าอยู่เลยมึง
เฮ้ยมึงแบวไตจำนองแล้วไปซื้อ skin นี้ให้มันเทดิ
โอ้ยโทษทีพี่ชายขายไตหมดแล้ว
ฮะนี่มึงขายไตตัวเองหมดเลยเหรอ
ไตมึงอ่ะพี่ชายแอบขโมยเอาตอนหลับ
อ้าวเฮ้ยสารยำมึงทำแบบนี้ได้ไงเนี่ย ทำไมมึงไม่เอาเงินมาแบ่งกันบ้างวะ
โอ้ยไม่พอใช้หรอกพี่ชายขายไปแค่ข้างละ100เอง
นั่นราคาไตหรือเกาเหลาพิเศษวะน่ะห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ยิ่งเธอเป็นเหมือนเพื่อนสนิทยิ่งไม่มีสิทธิ์จะบอกไป
กูอาการมันหนักเลยนะพี่อัน
หมดปัญญาเลยกูนี่ทำคลิปมาให้คนดูหรือทำคลิปมาปอบมันวะเนี่ยเอาเฮ้ตอนนี้ต้องได้เวลาจบเกมและยืดเยื้อกว่านี้มันเอาหัวจุ่มโอ่งแน่นอนจังหวะนี้เห็นนาตยาเก็บนาตยาก่อนเลยเก็บเก็บเก็บ นาตยาต้องตายต้องเก็บนาตยาก่อนจะเป็นยังไงก็ช่างสวยนั่นแหละเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอเคสวยรีบๆจบเกมได้จบเกมไม่งั้นมันหัวจุ่มโอ่งแน่นอน
บุ๋ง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 
เสียงอะไรวะเนี่ย
เสียงเหมือนคนอกหักและกำลังหัวจุ่มโอ่งเลย
บุ๋ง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 
งั้นก็แล้วไปเรียกว่าเพื่อนเราหัวจุ่มโอ่ง เอาให้กับเพื่อนกูต้องไปเอามัน
กูก็เอะใจอยู่เราก็อยู่กัน3ตัวด้วยว่าเสียงใครมาจากไหนวะ
มาเฮ้ยทำไมชีวิตลำบากลำบนขนาดนี้เนี่ยมาเหลือเอเลนดอร์ตัวเดียวรีบๆจบมันได้แล้วเอเลนดอร์ได้โปรดตายเพื่อเพื่อนของฉันบ๊ายบาย
โอ้ยพี่ชายตอนนี้แย่แล้ว
มันสำลักน้ำเหรอ
ขี้ตาเต็มโอ่งเลยพี่ชาย
มาจบเกมได้เลยรีบๆจบเกมเลยโอเคสวยสุดท้ายก็สามารถชนะได้แบบสวยงาม
เปลี่ยนเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง
ให้ลากมันไปสีธัญญาเลยไหม
ใจเย็นก่อนกูมีคนรู้จักที่นั่นเดี๋ยวเสียชื่อเสียง
โอเค ว่าแต่มึงไปทำบ้าอะไรที่นั่นวะน่ะ
เอาเป็นว่ามึงมากล่าวปิดคลิปมาเจ้าของช่อง
และคลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมนี่ แล้วก็แบบนี้ แล้วก็แบบนี้นี่นะครับ
เดี๋ยวแล้วเขาจะเห็นมือมึงไหมเลยสายยำ
เจอกันคลิปหน้านะครับ หรือจะไม่ทำช่องต่อแล้ว นะครับบ๊ายบาย
แค่ skin เดียวมึงจะเลิกทำช่องเลยเหรอวะเนี่ย